เงินสดไป อ่ะ อ่ะแจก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 
หยุดเลยครับหยุดเลยครับ หยุดเลยครับครับล้างให้ครับล้างมือ วางตังค์เลยครับวางให้จะไปไหน ไปไหนไปไหน
สารวัตรเลิศและจาเฮอสองตำรวจที่มาจับคนเล่นไพ่
อ่าอ่าเคลียร์นี้ก่อนเลย เคลียร์นี้ก่อนเลย
ฮัลโหล ครับ
โอ้โหกำลังทำอะไรครับป้า
เอ่อ ทำแพนเค้กค่ะ
โอ้แพนเค้กใช่ไหมเอาเอาเอามาดูหน่อยดูหน่อยสิโอ้โหมามาแหมเตาโอ้โหใช้ถ่านรุ่นไหนเนี่ยฮะไม่มีถ่านสักก้อนหนึ่งครับป้า
พอพอพออยู่นี่
พอดีว่า หลานจะกินก็ต้องอยากได้แพนเค้กแบบไฟอ่อนๆจ้ะ
โอ้แพนเค้กหน้าตามันเป็นแผ่นๆเงี้ยนะ เนี่ยนะป้านะ
มันมันเป็นแพนเค้กบางแบบบางแบบพิซซ่าแป้งบาง
อ๋อเหรอโอ้ถ่านก็ไม่มีเนี่ยนะเออจุดไปได้นะเอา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  ลุง
ฮัลโหล
โอ้
หลวงพ่อเหรอ
โอ้ ธรรมะธรรมโม
อ่ะได้วันไหนโทรมานะเพราะว่าถ้าวันศุกร์ยิ่งดีเสาร์อาทิตย์มันจะติดงานกันนะหลวงพ่อนะ อ่าที่วัดเขาคอกเลยนะ อ่ะได้ได้หลวงพ่อได้ได้อ่ะเดี๋ยวนี้ตะกร้าเนี่ยทำบุญหมดเลยนะ
ก่อน ก่อนจะไปทำบุญนะ ว่าซื้อมือถือสักเครื่องนึง อันนี้
แค่นี้หลวงพ่อ
ทำบุญเหรอฮะ
ครับ
โอ้โห
ก็นี่ก็เป็นคนชอบทำบุญ
ทำบุญขนาดนี้เลยนะ
ครับ
เมื่อกี้เขาเขามาดูหมอกันค่
เอ
เอ
ะ
อ
อ
อันนี้ค่าคร
ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอูก
อ้าวอ้าวทำอะไรอาจารย์น้องสาว
ซักตะกร้าอยู่จ้ะพี่
โอ้ซักตะกร้านะแหมน้ำไม่มีสักหยดนึงเลยนะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนเนี่ย
ผมกลับแล้วผมจะทำบุญ
เดี๋ยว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 
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น
มานี่มานี่ก่อน เออ
โอ้โหอ้าวเลี้ยงไก่ด้วยหัวหน้าทำไงดี โอ้โหขันใหญ่ขันใหญ่
ไก่ไก่บ้านนี้ตัวใหญ่จังเลย
อ้าวไหนแต่ออกมามาเดินเล่นหน่อยสิไก่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ เออเอาไปไปนู่นเลยไปนั่งรวมกันที่นู่นไป
ฮัลโหล
ใครโทรหาฮัลโหลไปนั่งนู่นไป
ตำรวจมีอะไรก็คุยกันจ้า
ครับเรียบร้อยครับลูกพี่ครับ
คือป้าก็แก้เหงาแค่นั้นเอง
หัวหน้าครับเชิญครับ
ไม่ได้มีอะไรเราเล่นกันสนุกสนาน
อ๋อหนุกนานนะ
สามสิบแค่นั้นนะจ๊ะ
โอ้โหเป็นปึกเลยนะฮะ
คนแก่แถวนี้มันเยอะคือถ้าไม่เล่นก็จะเป็นอัลไซเมอร์กัน
จะไปจะไปไหนเนี่ย
อยากได้โอโซน
เฮ้ยโอเค
ของกลางก็พร้อม
นี่นี่
หลักฐานมัดแน่นตัวครับ
สุดท้ายฉันคิดไม่ผิดจริงๆนะ
ทำไม
ว่าแกเนี่ย คือปลอมตัวมา
ถูกต้อง
เพื่อจะมาจับพวกฉันผมถามก่อนว่า
เฮ้ย
โอ้โหใจถึงมากกับคนแขนหัก ผมถามจริง คุณจับผมแล้วคุณจะได้อะไรเนี่ยก็เล่นสนุกสนานกันแค่นั้นเอง
ไม่ได้ทุกอย่างเป็นกฎหมาย
เออแล้วผมไปค้ายาไป เล่นกันพนันอะไรที่มันขนาดนั้นเหรอนี่ผมก็เล่นกันสิบบาทยี่สิบบาท
นายช่วยหน่อยเถอะโถดีติดได้ค่าตรงวันละหกร้อยเจ็ดร้อยแจกเด็กๆไปก็ไม่เหลือแล้วเลยกินข้าวกินหมาก
ก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าผมต้องทำตามหน้าที่ของกฎหมายของประเทศไทยแล้วครับ
มากู้ตังค์อ่ะ
ท่านบอกชื่อท่านชื่ออะไรนะ ท่านชื่อหัวอะไรนะ
เอ่อชื่อโฮตีด
ฮะ
ชื่อโฮตีด
โฮตีด
โฮตีดแต่เมื่อก่อนมาผมไม่ได้ชื่อนี้หรอก
เมื่อก่อนชื่อ
เมื่อก่อนผมชื่อหีบนามสกุล
นามสกุล
หัวหอม
มาจาก หีบหัวหอมอยู่
อยู่หัวหิน
อ๋อทำอะไรอะฮะ
มีอาชีพเอ่อหาหาหอย
หาหอย
วันนั้นผมรู้สึกว่าผมน่าจะหาได้สักห้าหกไห ก็ผมก็เลยเอาหอยไปไว้บนหิ้ง หิ้งมันหัก ผมโมโหหอย
ทำไงอะ
ผมก็เลยเจ้าหอยไปทิ้งที่ก้นเหว ผมไปเหยียบหิน
ไป
หินหัก เมียผมตกใจผ้าถุงเมียหล่นลงมาคุมหัว ผมก็เลยเห็น
เห็นอะไร
เห็นหอย
หอยที่หัก
หอยที่ตกอยู่ก้นเหว
เราปล่อยผู้ต้องหาไหม
เป็นไงครับ
เห็นว่ามีข่าวรายงานว่า มีบ่อนใหญ่ใช่ไหม
มีบ่อนใหญ่ที่เปิดขึ้นอีกบ่อนหนึ่ง
แล้วผมผมโดนป่ะเนี่ย
สำหรับแกนะ
ครับ
แกจะต้องเป็นสายตำรวจ
คือพี่จะให้ผมเนี่ย
เป็นสายให้
เป็นสายเข้าไปเล่นในบ่อนใหญ่
ถูกต้อง
แล้วรายได้
ครึ่งต่อครึ่งเงินแกไม่ต้องลงฉันลงเอง
เออพี่ลงนะ
กราบกราบเท้าฉัน ผู้ให้โอกาสให้โอกาสแก
ผมทำไม่ได้หรอกพี่
รู้อยากทำเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำกลางทางก็ได้มีคนเยอะไปไปไปครับ
เรียบร้อยแล้ว
ทองทรัพย์ไพศาลเห็นฝีมือการเล่นไพ่สุดเซียนของเฮียจวนเลยชวนให้เฮียจวนมาเป็นสายตำรวจเพื่อไปทำภารกิจลับจับบ่อนคาสิโนรายใหญ่ต่อไป บ่อนคาสิโนใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้มีหมูมาให้
หมูเลยครับ
จัดการให้ฉันหน่อยนะเว้ย
ครับ
เอ็งอย่าทำพลาดนะครับ ให้มันหมดตัวหมดตูดออกจากที่นี่ไม่ได้เลย
ได้ครับเฮีย
โอเคเยี่ยมมากเลย เราเห็นกับบริการดังนำคุณดีนะโอ้ตาดีเนี่ย
รักกติ
บริการที่ดาดาเอากูเนี่ยตุนจะได้ตามบริการที่เนี่ยรู้จะเนาะปะเตะปะเตะ
เฮ้ยกูนะ
อุ้ยฮะ
ไอ้กูก็ได้สิโง่ไอ้เดี๋ยวมองเลยสิ
เฮ้ยจะดูให้ให้
บักละบักละ
บักละ
ให้
ญี่ปุ่นไอ้ญี่ปุ่นเฮ้ยจ้ะไอ้กูจะให้
ไอ้เจ้า
เนี่ยจีนี่สกาผู้จัดคุยเสีย
ไอ้โอ้ยจะมาตายเนี่ย
ปฏิกตามบอกใจคิดกันดิ
ไม่ได้กระตุ้นนี่แต่มันแต่จิปุ่งญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
จ้ะ
แต่อยู่จากไหนนี่เพื่อนฮะ
ปุรินี้ตัวเปล่าดิ
นี่เป็นการตอบไปถึงไหนญี่ปุ่นเนี่ยกันดิ
จ้าได้
ไม่ใช่เนี่ยปุ่นอยู่ไหนไม่ใช่
อิหร่านอิหร่าน
พูดอะไรอีรัน
อีวะดาอีหลังอีหลัง
อีหลัง
อีหลังเอ้ยโย
ได้สิ
อีหลัง
ไม่
เนี่ย
เนี่ยดูดิอ่างชีอ่ะ
เอ้ยเอ้ยโอ้
มันบอกไม่ไม่อยู่อ่างศิลา
เดี๋ยวนะ
เอ้ยเดียว
ผมพอพูดไทยได้ครับ
อ้าวนี่คุณอะไรครับเนี่ย
อับดุลซี
อับดุลซี
ครับ
อะไรแล้วชื่อญี่ปุ่นนะชื่ออะไร
ฮิโตชิ
ฮะ
ฮิโตชิ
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 เป็นอะไรกันฮิโตชิ
เป็นพี่น้องกันเอ้ยเอ้ยฮะเอ้ยขำขันเนี่ย
นี่ยากุซ่า
ยากุซ่า
ยากุซ่าเนี่ย
ไอ้ย
ยากุซ่านี่ยากุซ่าเนี่ย
ยาแก้ปวดหัวเกือบเกือบไม่ทัน
เอ่อแทงได้ไหม
อ๋อตอนนี้นี่อาเกาครับนี่แอมมี่
แทงได้ป่ะ
คนดูแลอะไรนะ
ผมแทงได้ไหม
ยังยังยังไม่เปิดเกมยังไม่เปิดเกม
ครับแทงแทงตรงนู้นฝั่งนู้นครับเฮ้ยเอาตามแผนไว้เฮ้ย
ไอ้คนข้างหลังนี่แหละไอ้นี่แหละเจ้าของบ่อน
พูดใครเจ้าของบ่อนวะ
อะไรนะ
ใครเจ้าของบ่อนคือใคร
อยากกินแบงอยากกินแกงแกงบอลครับ
อ๋อกินแกงบอลอืม
ไอ้เด็ก
ไอ้ไอ้บอย
บอบอบอ
มึงมึงอย่าใจใหญ่
สามขา
เอาละครับเฮีย
สามขา
หงายไป
อยู่
หกแต้มเจ็ดแต้ม
แปดเก้าแต้มรับประทานกวาดแลกชิปใหม่
รับประทานก็ดูน่าเกลียดแล้วใช้คำว่ากวาด
ขอโทษนะครับลงชิปใหม่ครับ
จำภาษาผมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยขอโทษนะครับเนี่ย
ขอโทษนะครับลงชิปใหม่ครับ
ผมกินลงขอโทษนะครับ
แลกชิปครับอันนี้อันนี้แลกชิป
เชิญครับเฮียเชิญครับ
เฮ้ย
อันนี้ขอเบอร์โทรนะแปดแต้ม
แปดแต้ม
ขอโทษซ้ำซากนะครับ
ป๊อกแปดแปด
ขอโทษครับ
ครับ
ป๊อกแปดแดนเซอร์เนี่ย
อะไร
เด้ง
เจ้ามือเปิดครับ
ขอโทษดังกว่านะครับ
อะไรป๊อกเก้าเด้งด้วยครับ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจากว่าแอวคอยเป็นหยัง ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา อยากได้ผัวอยากได้ผัวอยากได้ผัวสิเอาให้ได้ผู้ชายคนนี้ อยากได้ผัวอยากได้ผัวอยากได้ผัวสิเอาให้ได้ผู้ชายคนนี้ อยากได้ผัวอยากได้ผัวอยากได้ผัวสิเอาให้ได้ผู้ชายคนนี้